สบายดี
สบายดี พี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว แล้วก็อยู่ต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อสบายดีลูก
ป้าเมาได้ลูกบ่
เที่ยวหาวันได้ลูกสาวพี่น้อง <laughs> เที่ยวหาวันได้ลูกสาว
อืม
เอาน้องซื้อหยังน้องตา น้องตามื้อนี้มาเที่ยวตลาดกับป้า เว้าดู ป้าสิพามาเที่ยวตลาด ตลาดขายอันหมักโม่
ตลาดหมู่บ้านเล็กๆพี่น้อง
หมู่บ้านน้อยๆเนาะตามสายทางนี่แหละพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมกันเนาะว่าเพิ่นสิมาขายหยังแหน่เนาะเฮาสิได้หยังแหน่มื้อนี้ค่ะ
แม่น
มาเที่ยวมาชมเบิ่งเพราะว่า ป้าเมากับสาว แพงนะ ตั้งใจมาว่าสิมาหาบ่าวต้อมเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นยังไปรับจ้างอยู่ หน้าบักไกลๆนี่ก็เลยใช้เวลา
เบิดมื้อ
เบิดมื้อพี่น้องเอ้ย
ถ้าบ่าวต้อม
ถ้าบ่าวต้อม กับแม่
กับแม่
มีแต่เอื้อยเบ้าอยู่เฮือนค่ะเนาะ
ก็เบ้าอยู่เฮือนคนเดียว
เฮาก็เอาขนมกับนมไปให้เพิ่นกินแหล้วเนาะสาวแพง
แม่น
แต่ว่าใช้เวลาอันถ้าอันนี้ป้าเมาก็เลยว่า พาลูกสาวมาเที่ยวตลาดมา5-6 วันได้ลูกสาวแล้วนะคะ ไปกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ไป
ไปเบิ่งไปชมกันเลย
ย่าง
มาทางนี้ทางไหนก่อน
นี่
พี่ก่อน
ส้มก่อนส้มทางนี้ก่อนว่ามีอีหยังแหน่
ชมหมักโมของแท้ ไม่แดงของชอบคนนี้เนี่ย เออทำจังหวะคุณทำไหม ตัดตะหวานอยู่เนาะ
โอ้ มันกับมันใหม่บ่อยากว่าไปได้ที่มันด้วยนะ
ฮะ โอ้ยเนื้อบ่อยาก
ตัวถือหวานก็หวานไม่
เออถึงหน่วยหวานมันหน่วยมันซุกมันก็หวานหน่วยมันหน่วยเฮิม
เออ หวานอยู่เนี่ย
เฮิม
นั่นเอาหน่วยแดงๆนั่น
เหลืองน่ะ
หน่วยแดงๆนั่นมันซุก
แองวะ
ถ้ากับจะเมื่อไทยแล้วนี่นะ
หน่วยเท่าไดปะเหมา
บ่สุก
หน่วยเท่าใด
ว่าเท่าไรนี่
5,000 กีบ
ฮะ
5,000 กีบ
5,000บ่
หน่วยละ5,000
เอาหน่วยแดงๆตาใหญ่ๆนะ
มักนัดหรือมักเน่ ปะเหมา
ฮะ
มักนัดหรือมักเน่
แบบตาดำ หน้าตาดำ
เขากินอยู่ก็บ่สุด
โอ้โห
ปลาเมาเซียน
พากันเมื่อบ้านไหนก่อนเจ้าน่ะ
ปลาเมาเซียนเลือกมักนัด
ฮะ
เมื่อบ้านไหนล่ะ
งานน้ำมง โอ้ย
มาซิมบักโม่นี่มา
หมักโม่คือแดงงามแท้
มาเลยแม่ปิดมาใหม่ๆเลยพี่พวกนี้
มักนัดบ่อยากสุกคักพี่น้อง บ่อยากสุกคัก
เอากามาอันว่านนี้บักนัดนะ
ฮะ
อันนี้เดี๋ยวตัวมันเหลืองๆน่ะ
เรื่องกับบ่สุกเรื่องแดดเผาซื่อๆ
ถ้าเอามาซุกแห้งแล้วไปขายบ่ทัน บัก ยังแดดเผาบ่ได้
บ่าหยัง
บ่ได้มันถึกแดด
เพิ่นเซียน
แดดเผาอยู่ไร่โพ้นอยู่สวนผมบ่ได้มาเผานั่นนี่ดอก
เออจังได้มันสิแดดเผาอยู่คุณ
นี่แดดเผา แดดเผามัน
ไปมาว่าอยู่เจอบ่จ๊ะ
อ่ะมาจิ้มเนี่ยข่อยห้องกระป๋องเมื่อกี้นี่ได้อันนี้ นี่นะ
โอ้หมักโม่กับพี่น้องสีงามไปเลย
มาได้แม่มักโม่กับมี่นะมาจิ้มเราได้ป่าให้กินได้นี่นะ
ไหนมาปาดให้กินได้ไหน นั่งนี่ นี่
บ่ลืมมาจะเอากระถาดออกมากันลืม
หนัดบ่สุก สุกเหลืองสุกเหิม
มัน
ตุ่มมันคืออันน่ะแท้เนาะ
ว่ามันกินหวานกว่านี้นะ
พี่น้องมาเจอแม่ค้าใจดี เจอแม่ค้าใจดีมาผ่าบักโม่ให้กินอีก ผ่าให้ซิมเบิ่งเพิ่นว่า คักเลย
กินน้ำคายน้ำ คายน้ำ
ใจดีนะได้งามก็ดอกแม่ค้า
แต่จะแถมให้อีกแล้ว
แม่ค้าก็งามงามไปรวย
แต่จะแถมมังโม่ฟรีอีกหน่วยหนึ่ง
งามแต่บ่
ขายย่อง
งามแต่แม่ค้าแต่ว่าพ่อค้าบ่งาม
พ่อค้าก็งามคือกัน
เอาไปขายบังโม่อันค่ะแขกเอาไปมันปะใหญ่ใหญ่เข้ามา
โม่กับซุกไง
มักโม่คือเจ้าของหรูหลุยอยู่ โม่หน่วยใหญ่ๆเนี่ยเอาลงใหม่ๆมันพยังเหลือมเนาะ มันละงามงามเลย
ไปลูกไปเลาะทางหนับไป
ทงเธอได้ก็เฮ็ดน่ะ
15,000
เฮ็ดละโงก
15,000นี่ได้จักขีด
เครื่องโล
อ๋อ
ได้สิก็มี
มื้อเช้านี่ป่นแซ่บอีหลีได้
อันนี้น่ะมันยัง
มันสุกแห้งอีหลีหมักโม่นี่
พอดีกินซ้ำนี่ครับบ่สุกบ่ว่าบ่หวาน
ตลาดแคมทางดำเด้อพี่น้อง
สุกแห้งพวกมัน หอมหมกแตงเด้ มึงหนักใช้เนี่ยไหน 2 หน่วย 15,000โอ้
ยังเนาะ
เฮ็ดนี่ขายเนี่ยได้เฮ็ด
นะลุงก็หา
ฮอตโลอยู่บ่
เจ็ดกรัม
โอ้7 กรัม 25,000เอาว่านเนี่ยซื้อเอาซื้อข้าวกันเนาะ เอาบะแตงไปกิน
ไปเห็ดวานมักแตงบ่
เอาบุลูก
หวานแลมแต่นะหอม
กินบะแตง
มักแตงไห้
กินเยอะ บ่อยาก
อยากไม่รู้ว่าพอได้สิได้ขาย
<laughs>
มักแตงไห้เด้อจ้า
แต่งบ่ได้ซื้อยา
แตง เจ้าขายในใดนี่ 5,000 โอ้ คือกันเบิดบ่
ใหญ่ใหญ่อีหลีก็สองนาที คันเป็นน้อยมันสามนาที
นี่ คือบ่ชุกเนาะ
อืม
นี่ได้เนาะ
อ้าเฮ็ดอีหยังอันนี้นะ
เพิ่ง
ถุงเท่าใด
35
อืม
เอาตัดกิ่งเรียบร้อย
อีหยังสาน่ะ
หอย
หอยโอ้ยหอย หอยเชอรี่บ่
แม่นต้องให้ก็มาส่งเฮา
มันหน่วยหน่อยเนาะ
น้อยก็พี่ได้ต้นน้อยๆอยู่ พอบัดเฮา อันสิมายังที่นี่ก็บ่มี
อืม
ที่สมัยเฮา
เป็นตลาดของหมู่บ้านพี่น้อง ก็ออกมาจากหมู่บ้านใกล้เติบเนาะมาขายอยู่นี่ มาตั้งตลาดอยู่นี่ มาขายแคมทางฮะ อยากเอาก็เอาตีทงเท่าได ผักขะแยงพี่น้องผักขะแยง
หลายอยู่จะใช้
ต่อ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 ลง
รุดให้
เอาเว้ย
ตะลงก็เอาตัวขึ้นนะ30เอา
อ๋อ พอทื่นพอทื่นยังว่า30
ไม่โลไป
ติดเบิ่งดูหา
เฮ็ดถึงเขา
สิกินแกงเฮ็ดสิหามื้ออะไร
โลนึงขีด
โอ้ แพงจะสำเฮ็ดละโงกเนาะ
แพงแท้ เอาหา แล้วโงกเนี่ยสะแล้วโงกมัน
เว้าถือกันนะ20,000ซะเอื้อย
20,000ขึ้นกับบืนกันแล้ว
<laughs>
หายังจกหาพันเลย
ว้า ต่อบ่ได้พี่น้องต่อบ่ได้
เมื่อวานบ่ทันแก่
เพิ่นว่า ลดได้แต่5,000เท่านั้น
แม่ว่าเท่าได25,000เนาะ
ทึนมันน่ะ30พี่น้องเอ้ยเพิ่นย่อมลุบเพิ่นว่าสิลดให้25,000นั่น <laughs> ลุบ5,000
ไปหลอกเบิ่งทางหน้าก่อนขั้นบ่อนั่นสิมาเอา
ไปรอให้มันสุดไปเบิ่งน้ำกัน
มาแตง
รออีกพี่น้อง สะออนเฮ็ดเด้ตกตู้ตกโตนอยู่มีแต่เฮ็ดละโง่
ยิ่งสุดฮอดก็คือเก่าเลย
อืม
กินโลวะนี่
โล
โลเท่าไหร่
โล30
เออ บ่รุดบ่ ฮะ
รุด
รุดได้เท่าไหร่
เก้าหา
รุดได้เท่าหา
ต่อได้ลดบ่ได้
เบิ่งสิเบิ่งมันยังจุ่มหลายบ่
ต่อได้ของเอื้อยทั้งหมด
ไปปิ้งป่นนี่นะ
นี่นะเอื้อย อันนี้เฮ็ดจังซั่นนี่นะ
ไข่มันตัวนี้
ไข่มัน
ไข่มันลายได้อนี่ โลหนึ่งบ่นี่
โลปะ
อันนี้เท่าไหร่
ตัวนี้โลหนึ่ง อันละ10เฮ้ย อันนี้ก็
นั่งบ้านเลย
30 40
อันนี้สามหน่วยสามหน่วยห่าแล้ววะ
มาเที่ยวนี้
เหลือสามหน่วยเจ้า
เตะนั่น
คือสิว่าสามหน่วยห่า
โอเลี้
เขาได้ยินว่าสามหน่วยหา
<laughs>
ก็เลยพากันเอาอย่าง
นั่ง มันต้องปนไข่เนี่ยติเนาะ
พี่ไข่มัน
บ่ได้แล้วซื้อเลยเวลาอีกนะ เอาใส่กระสอบนะ
สอบใส่กระสอบฟาดข้างหน้าเลยเว้ย ฟาดไปกันฟาดไปข้างหน้า
มีแต่อาหารบ้านๆถ้าหมักแตงกับหมักแตงไห่ อีหยังสะนี่ เอาหมักนัดกวน นึกว่าหมักม่วงกวน
กันโอ้ย
แล้วมังงัดมาแซ่บได้
บ้านเขาเจ้าไปกวนแบบนี้เนาะ กวนเองบ่
ผู้บ่าวทางได้เอากระสอบมาใส่เอานะ
ไปแล้ว
เนาะ
กรีวบ่ไว้ครับ
แม่นความเจ้าบอกว่าสั้นเลยเดียว ไปไกลบ่
ปักซองปักซองไง
เออ
ทางดีอยู่
ปักซองทางดีบ่เป็นหยัง
อู้สะออนหมักกล้วยนี่เด้
เอ้าไข่มันนี่ขายต่างอยู่บ่
ต่างได้นี่
โอ้สีแพงกว่ากัน
เฮ้อ ปลาเมาห้องหยังบัดนี้ พี่น้องหมักโม่กับ
ตกลงเอาอันเฮ็ดอีกก็ได้
เฮาสิซื้อเฮ็ดเผิงนะเฮาอยากเฮ็ดเผิง
แม่น
สิเอามื่อปนกับมื้อวานจะซื้อตัว5,000นะ
ถูกต้องมื้อนี้สิเอาละโงกเมื่อป่นอีกพี่น้องเอ้ย
ปลาเมาบ่อิ่มบ่เต็มพี่น้อง
บ่เต็มมื้อเช้านี่
สิเอาอีก
อีนางนี่เอาหยังลูก เอาหยัง เอาบ่หมกโมมากิน เอาหมกโม หน่วยเขาได้หมกหนัก
เอามาฮอนี่ก็ปิดคลิปเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อมื้อนี้ก็คือ
คิดฮอดแม่เฮาเด้
สิเมาเฮ็ดอย่างเดียว
เห็นหมักแตงนี่คิดฮอดแม่เฮาเด้
คิดฮอดก็ซื้อไปใส่บาตรตีเจ้า คิดฮอดก็
ขายเนี่ยได้
ให้อันใส่บาตร มันจังฮอดเขาเจ้าว่า <laughs> คิดฮอดก็ได้
สามารถสิ
รอชมคลิปหน้าเด้อสบายดี
อันนี้